อ้าว ถ้าเสียก็อยู่ช่วงนี้ครับ
นี่โอ้โห สีเหลือง เจ้าของเกิดวันจันทร์แน่นอน สีแบบนี้เกิดวันจันทร์เปล่าไม่รู้เจ้าของ
ไม่รู้เลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะคันนี้ ทำมาแล้ว ผมได้ทำมาเป็น อี อี พี หนึ่งอันนี้มาดูความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับ
ท่อเสียเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ท่อเสียไหนตรงไหนท่อเสียอ่าตรงนี้ท่อเสีย
ติดตั้งอินเตอร์เรียบร้อย
ท่อเสียนี่ทำคือออกไปข้างหลังเลยใช่ไหมโอเค
ทั้งเส้นยันปลาย
อ่ะ
เขาเทอร์โบเสร็จเรียบร้อยใส่ wastegate เรียบร้อย
เขาอันนี้อ๋อ โอเคเขาเรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้วก็
ตอนนี้ติดตั้งอินเตอร์ครับแล้วเดี๋ยวจะวัดท่อแล้ว
นี่อินเตอร์ของอะไรหรือว่า
บิสบิส
อ๋อบิด
สี่นิ้ว
บิดสี่นิ้ว
ใช่เบิกอินเตอร์เบิก
อินเตอร์เบิร์กเลยเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วไงต่อครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะมา
เฮ้ย อืม
คันนี้เลือกใช้ท่ออินเตอร์เป็นไทเทเนียม
เออผมว่าอยู่มันดูแบบบางๆไงไม่รู้
ไทเทเนียมครับ
โอ้
ก็ส่งก็จะจะอยู่ประมาณประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องโค้งมาอีกหน่อย
แล้วแล้วเราเรา เราสีเราต้องเล่นต้องได้อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่คือสไตล์ผมจะเป็นสีประมาณนี้ ไม่ไม่ไม่พ่นม่วงไม่เป่าม่วงนะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยครับมันจะอยู่มันจะอยู่ท่าแบบโค้งนี่อีกนิดนึงแล้วก็เข้านี่อันนี้อันนี้ผมเอามาเทียบเฉยๆใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นสี สีนี้ก็เป็นงานดิบๆเลยผมว่ามันก็ดูโหดดีแต่สีแบบแบบเงาเงาผมว่าก็สวยอีกแบบนะ
ใช่ ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวมาจบจบอีกทีก็เพราะว่าตอนนี้คืบหน้าไปประมาณนี้เดี๋ยวจบแล้วก็ก็มาถ่ายอีกทีนึงว่างานจบเป็นยังไงโอเคนี่อะไรครับเนี่ยเขาใส่ไปนี้เนี่ย
ได้เลย พวกอะไรอะไรของคิ้วประตูประตู
อ๋อโอเคไม่เกี่ยวกันโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูตอนจบว่าคันนี้จะ
งานงานขึ้นเขางานขึ้นเขาก็จะอยู่ประมาณพวกนี้
ขนาดไหน ไหน
เป็นงานดัดทรายขึ้นเขา
อ๋องานดัดทรายขึ้นเขา สวยงามสวยงาม
โอเคนะครับ
โอเคโอเคโอเค อ่ะลาไปแล้วลาไปแล้วเดี๋ยวอ่ะลาไม่ต้องหวัดดีไม่ต้องหวัดดี
ลาเลยครับ แล้วยังไงต่อ
ไม่มีอะไรก็แค่ลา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 ไปแล้วส่วนคันนี้คุมผ้าไว้นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยวต้องมาคุยรายละเอียดกับเจ้าของคนที่เอารถเข้ามาทำก่อน
เดี๋ยวคันนี้ลูกพี่ผมจะมาด้วยนะ ใส่หน้าด้วย
คือคือ โอ้
เออ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคลาไปก่อนนะครับไอ้ผู้จังไร
อ่าลาลาลาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมาจบกันหลายๆหลายๆโอเควันนี้จบละไปละ
โอเคโอเค
ไปละ